ยายหลานสายกินอยู่ที่อะไร ตลาดต้นตาล ร้านอะไร
ข้าวเหนียวมะม่วง
ร้านข้าวเหนียวมะม่วงเจ้แดงบ้านไผ่ โอเคนะคะ วันนี้เราจะมาชิมอะไรลูก
ข้าวเหนียวมะม่วง
อันนั้น
สีสันสีสัน โอเค วันนี้เราจะกินข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
ข้าวเหนียว
แล้วเราตามไปชิมดูนะคะ ว่ารสชาติจะอร่อย มีคนเขาบอกมา ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่ใช่
ใช่ ค่ะ นะคะหน้าตาเจ้าของร้านนะคะ
โอ้ย
สาขา 2ค่ะ
นะ
มีน้องโบนัสด้วยนะคะ เจ้าของร้านน่ะ
เนาะ นะครับ
ค่ะ ดูนะคะ ดูการทำนะคะ มืออาชีพค่ะมืออาชีพ
อยากเงียบเลย
น่านน่านได้หลานมุนมุนมุนอยู่ในนั้นแล้ว
ไปวุ่นอะไรอยู่เนี่ย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอค่ะ
ต้องติดสิ ต้องเก็บ ของตัวเองได้
ค่ะ
เขาพูด
มีขนมหวานทุกอย่างเลยนะคะ ดูสิคะ
ขนมหวาน
ถ้าใครอยากทานขนมหวานมาเลยค่ะ
แล้ว ไม่กินขนมหวานได้เหรอ
มีบัวลอยด้วย
ค่ะมีบัวลอยไข่หวานไข่เค็มด้วยนะคะ
ไม่กินหมด
มีทุกเมนูค่ะ ก็จะมากิน
ได้แล้วมันได้แล้วไม่ต้องพูด
เออไม่ได้อะไรล่ะไม่ต้องพูดอะไรอ่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมากินข้าวเหนียวมะม่วงกันค่ะ ยั่วๆเลยค่ะ มาชิมเลย อันนี้มีถั่ว มีประกอบด้วยอะไร ถั่วทอง อันนั้นถั่วทองเขาเรียกถั่วทองลูก อันนี้มะม่วงยั่วๆค่ะ ม่วงน้ำดอกไม้เลยนะคะ ถั่วทอง ข้าวเหนียวด้วยนะคะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ แล้วต้องใส่กับข้าวไอ้นี่ด้วยนะคะ ต้องใส่กับมะม่วงด้วยนะคะ การกินข้าวเหนียวมะม่วงต้องใส่มะม่วงลงไปนะคะ ชิ้นมะม่วงนะคะ ขอชิ้นหนึ่งเลย ได้โปรดขอชิ้นหนึ่งเลยค่ะ
แม่ลูกค้ามาซื้อของ รับอะไรดีครับ เอาเอา
ชิ้นมะม่วงแยมคะแต่ชิ้นมะม่วงใส่เข้าไปค่ะ ทำให้สลัดสลวยสวยงามนะคะ
ไม่สวยงามแล้วเอาเข้าปากบุ้ม มันไม่สวยแล้วมันคำใหญ่ปึ๊ดเลยนั่น
มะม่วงกับข้าวเหนียวนะคะ
อืมยำยำ
ตามด้วยมะม่วงค่ะส่งท้ายด้วยม่วง แต่คุณยายจะใส่ทั้งข้าวทั้งมะม่วงนะคะ
<laughs> ทำอย่างอ้อม
อร่อย ถั่วทองตามด้วยก็ดีนะคะ
ปลาถั่วทองไหม <laughs>
<laughs>
โอ
ความอร่อยไม่ป้ราณีใครถั่วทองด้วยนะคะ
ย จากถั่วทองเขาตาม มา อืมตาเหลือก
ตะเลิดจะปิ้นเลยค่ะ
ตาเหลือก
ก็มันอร่อยนี่คะ ร้านเขาอร่อยจริงๆค่ะ สมคำล่ำลือใช่ไหม สาขาที่1อยู่ตรง ทางไปตลาดโต้รุ่งนะคะ จะติดกับร้านแถวแถว
ของหวาน อาณาจักรของหวาน
อาณาจักรของหวานใช่ไหม อันนี้มี
นี่สาขา2
อันนี้สาขาตลาดต้นตาลค่ะ
ว้าย
สาขาตลาดต้นตาล
นั่นคำใหญ่เกินไปแล้วนั่น
กินจนปากตูนเลย
<chuckles>
อย่ามากวนใจค่ะ
อืม
ตาก็โต
โอ้โฮ
แซ่บแซ่บเบอร์ค่ะ เอาละ ใช่เวลาละ เราก็ลาท่านผู้ชมมาละ
อืม
อย่าลืม เดี๋ยวเราขอกินต่อนะคะ
เหรอ
เราบ๊ายบายก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไม่พลาดการติดตามเรานะคะ ถ้าอยากให้ไปทานที่ไหนคอมเมนต์มาใต้ คลิปเราเลยค่ะ
ใช่ <chuckles> โอเค
โอเคค่ะ
<chuckles>
ยายกับหลานก็จะฟินนะคะ ต่อนะคะ
จะไปกินฟินต่อ
จ้าบ๊ายบายค่ะ ดูสภาพสิคะเนี่ย ดูสภาพที่นี่ จะจัดให้หมดใช่ไหม
<chuckles>